แนะนำสามผลงานละครสุดปังของนักแสดงสาวคะน้าริญญารัตน์ นางร้ายในบทของปางทิพย์น้องสาวตัวจี๊ดของนางเอกที่ดูเหมือนช่วงแรกๆจะเป็นคู่ปรับกัน แต่ดูไปดูมาเธอกลับยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเอาคืนแทนพี่สาวของเธอ ถึงแม้เรื่องที่เธอทำเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องทำให้บทสรุปของตัวละครนี้ไม่สวยงาม ขิงก็ลาข่าก็แรง เวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในบทของน้องเพนกับตำนานนางร้ายที่โดนนางเอกแย่งแฟน ก็เป็นอีกหนึ่งนางร้ายที่ไม่เคยเอาชนะนางเอกได้เลยสักครั้งเดียวนะคะ คนดูทั้งสงสารและเห็นใจ แต่ก็อดที่จะหมั่นไส้ไม่ได้กับจริตที่คอยอ้อนพระเอก ปิดท้ายที่เรื่องหลงกลิ่นจันทร์ในบทของจันหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมและยังตามหาตัวคนร้ายไม่ได้ทำเอาแฟนๆลุ้นกับการสืบสวนสอบสวนของเรื่องนี้ ช่วงแรกที่เปิดเผยเรื่องราวของจันเธอดูเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารแล้วก็สวยมากๆ เพราะว่ามีผู้ชายหลายคนมาลุมรักเธอนะคะ พอบทสรุปสุดท้ายเฉลยออกมาทำเอาคนดูอึ้ง เพราะว่าฆาตกรก็คือหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่พยายามสืบคดีนี้อยู่ พอเรื่องราวเฉลย background ทั้งหมดของจันบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สมแล้วแหละที่เธอตุย อินมากๆเลยนะคะ ทุกคนทั้งสามผลงานที่เราแนะนำก็ไปหาดูกันได้นะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ